อุ๊ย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 
ไปด้วยกันไงคะ
พายุเหรอ ว่าเป็นเจ้าว่า Hello baby พายุเหรอ อายุแม่ฝนตก
พายุ
ต้นไม้ปลิวร่มพงจังเลย
หืม
ต้นไม้ปลิวอย่างขนมเคล
อย่างอะไรนะ
หยกเพลกว่ะ
อืมได้ไหม
ที่รักที่รัก
ต้องเห็นหน่อยหนึ่ง
เขามาส่งล้าง
ว่ากูต้องตอนต่างเลยเตี้ยๆเลย
เย
นอนไป้แล้วถูกไหมลูกไม่รู้
ต้องเห็นเตี้ยๆเลย
โอ้โห เราเป็นแรงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้
พ่อลุกออกไป ไปส่งไปส่ง
อ๋ออัญญา
ไปส่งล้างไป
ไอ้ว้ามะ
ไปส่งล้างแล้วมันมีล้างอยู่แล้ว
ดีทำอะไรอะไลฟ์เหรอ
หลายทำไมหรอ
เปล่า เรื่องเกมฟิลค่ะนี้ ไอคน
มาเลยค่ะ
อัญญา
เอาใส่ลงมาเลยค่ะ เก่งมาก
พี่ธีร์ไม่อยู่ตรงนี้
ตบมือให้ตัวเองเลย
มาฝั่งนี้ก่อน
เก่ง
พี่ธีร์อยู่นี่
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ โอ้
มันไม่มานะ
ไม่ต้องเก็บ
มาป่ะกำลังดูอยู่ว่ามามาว่ะ
มาอยู่แล้ว
มา
เก่งค่ะ
เอาไหมล่ะ ไม่ต้อง
เอา
มาแล้ว
ละอองแหละแค่ละออง โอ้ย
พายุ ไปดูกว้างๆกันดีกว่ามันมีไม่แค่
ไปดูกว้างๆกันดีกว่า
อุ้ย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 เสื้อร่วงเดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พายุเหรอ
พายุออกไปก่อน ออกออกออกก่อนแล้วพวกไปเอาเสื้อ
จะไปเสื้อผ้า
ไปปุ๊กไปทางฝั่งนู้นสิ
ไปข้างนู้นดิมาโก
ฝั่งนู้นมันหนักกว่าสิเธอเหยียบเลยนะ
ได้ไม่เปิดไม่ค่อยได้เปิด
อัญญาหลบ
โอ้ย โอ้โห พายุ พายุ
ไปไปเข้าไป
เอาไหวไหมอะ
โอ๊ยเธอบ้านปิวเลย
อะไรบ้านฟิวโอเค
อีดาว อีดาว
บ้านฟิวเลย
อีดาวเธอบ้านปิวเลยเมื่อกี้
ขอบคุณคุณแดมแดมนะครับ ส่งดาวให้เราห้าสิบดวง
อืม
คุณ สุมาลีนห้าสิบดวง
ไม่เวทครับไม่เวทครับ
เมื่อกี้เกือบบ้านถล่ม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เวอร์ไปลูกเวอร์ไป
เราอยู่ในบ้านนะปลอดภัยสุดแล้วลูก
อ้าว how did you big you blow it away เมื่อกี้เกือบบ้านปิวไปข้างหน้าเมื่อกี้เมื่อกี้เราไม่เห็นข้างหน้าเดี๋ยวเราหลังแล้วพอน้องพอน้อง
โอ้ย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 